击溃命运的诅咒，让故事破晓。
เสี่ยวอู อย่าสิ้นเปลืองจิตวิญญาณของเจ้า
พี่จิตวิญญาณของข้ารวมเป็นหนึ่งกับท่านนานแล้ว อีกอย่าง ท่านอยู่ในอันตรายข้านิ่งดูดายไม่ได้เด็ดขาด
เสี่ยวอูรอข้าอีกนิดนะข้าต้องคิดหาวิธีได้แน่เชื่อใจข้า การทดสอบของเทพสมุทรที่ผ่านมาไม่อาจใช้พลังอย่างบ้าบิ่นเพื่อเอาชนะได้การทดสอบที่7นี้ก็ไม่มีทางเป็นการทดสอบพลังอย่างเดียวแน่ ไม่เพียงต้องดึงตรีศูลเทพสมุทรนี้ออกมา แต่ต้องได้รับการยอมรับด้วยได้รับการยอมรับจากตรีศูลเทพสมุทร นี่ต่างหากคือประเด็นสำคัญ ในฐานะที่มันคืออาวุธ ที่ปกครองทั่วผืนสมุทรเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าอยากได้รับการยอมรับจำเป็นต้องเข้าใจเจตจำนงพลังแห่งมหาสมุทรเดิมทีก็เย็นชาและน่าหวาดกลัวเดาทางได้ยากอย่างยิ่ง เมื่ออยู่ในมือของเขากลับเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนและยิ่งใหญ่ พลังของเทพสมุทร คงอยู่เพื่อปกป้อง
ถังซานในที่สุดเจ้าก็เข้าใจเจตจำนงแล้ว สมุดครอบเอกภพจะผสานเข้ากับตรีศูลเทพสมุทรแล้ว
ตรีศูลเทพสมุทร ขึ้นมาซะ สมุดครอบเอกภพเกี่ยวข้องกับเทพสมุทรยังไงกันแน่ ทุกอย่างที่พวกเราไปเชิญบนเกาะเทพสมุทรล้วนเกิดขึ้นจากมันงั้นเหรอ
เจ้าทำได้ดีมาก ดีกว่าข้าเมื่อครานั้นอีก
การทดสอบและฝึกฝนจิตวิญญาณนี้มาจากประสบการณ์ของท่านเหรอ
เฮ้ย มันผ่านมาแล้ว ข้าในตอนนี้เป็นเพียงเศษซากวิญญาณเท่านั้น หนทางในอนาคต เจ้าต้องเผชิญด้วยตนเอง กลายเป็นเทพ เป็นแค่การเริ่มต้น ภายภาคหน้าเจ้ายังต้องเผชิญกับการเลือกที่โหดร้ายยิ่งกว่า ไม่ เจ้าโชคดีกว่าข้า หวังว่าอนาคตเจ้าจะเดินไปได้ไกลยิ่งกว่า